บทที่ สามสิบแปด เพื่อนรักโอบกอดกัน อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี อาหารปลาเม็ดโตร่วงลงหมู่ปลาต่างพุ่งเข้าไปแย่งกันกิน บรรยากาศเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ชินซือโอวางใจแล้วเคลื่อนย้ายไปที่พื้นที่หลักของเขาซึ่งก็คือเขตแนวปะการัง ช่วงก่อนเขากังวลเล็กน้อยแนวปะการังตรงนั้นเป็นจุดที่สาหร่ายทะเลอุดมสมบูรณ์ที่สุด ฝูงปลาหิมะจะไปแทะตรงนั้นจนหมดหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นที่เขาพยายามมาทั้งหมดก็สูญเปล่า ปรากฏว่าพอชินซือโอดูที่แนวปะการังก็ดีใจขึ้นมา เขาเห็นเพียงวาฬเบลูก้าบอลหิมะตัวน้อยแหวกว่ายอยู่แถวแถวแนวปะการังราวราชา มีมันคอยเฝ้าอยู่ลูกปลาหิมะจะกล้าเข้าใกล้แนวปะการังได้ไง กลุ่มปลาเรนโบว์เทราก็ดูสงบนิ่งเสียจริง บอลหิมะว่ายผ่านพวกมันไปในบางครั้ง แต่เหล่าเรนโบว์เทราก็ไม่กลัว ยังคงแหวกว่ายทำเรื่องของตัวเองไป พอจิตสำนึกโพไซดอนปรากฏบอลหิมะก็ตื่นตัวเกรงตัวตรงแล้วพุ่งขึ้นไปราวกับตอร์ปิโดที่ถูกยิงทำเอาปลาหิมะที่ว่ายอยู่รอบๆตกใจจนว่ายหนีแตกตื่น ชินซือโอแบ่งจิตสำนึกโพไซดอนส่วนหนึ่งให้กับบอลหิมะเป็นรางวัลที่มันช่วยอารักขาพื้นที่ ความยินดีแผ่ซ่านออกมาจากตัวของบอลหิมะอย่างชัดเจน มันแหวกว่ายวนเวียนใกล้ๆกับจิตสำนึกโพไซดอนด้วยท่าทีเดียงสา ตอนนั้นเองปลาหลายลวดลายหลากสีสันสองสามตัวก็ดึงดูดสายตาของชินซือโอ บนตัวของปลาพวกนี้ลวดลายมีสีฟ้า เขียวแดงและดำสีสันที่สดสวยทำให้ชินซือโอประทับใจ ปากกับลำตัวพวกมันผสานกันรูปทรงปากนั้นราวนกแก้วแหวกว่ายอย่างไร้จุดหมายตามแถวแนวปะการัง บางครั้งก็กินซากโพลิปเป็นพักๆ ปลานกแก้ว เจ้านี่มาจากไหน ชินซือโอมองปราดเดียวก็รู้ว่าปลาตัวนั้นคือปลาอะไร ปลานกแก้วมีความสำคัญกับระบบนิเวศแนวปะการังมากๆ พวกมันกินโพลิปที่ตายแล้วเป็นอาหาร แล้วยังถ่ายเอาปะการังหรือหินที่ย่อยไม่ได้ออกมาเป็นเม็ดทรายด้วย นอกจากนั้นปลานกแก้วสามารถหลั่งสารเหนียวชนิดหนึ่งออกมาซึ่งสารนั้นมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของโพลิปอย่างมาก ช่วยให้โพลิปเกาะตัวกันกลายเป็นแนวปะการังได้ดีขึ้น นี่คือระบบนิเวศท้องทะเลอันแสนน่าฉงน สิ่งแวดล้อมหลากหลายกว่าพื้นที่เยอะกว่าเหตุเพราะมีน้ำทะเลเป็นสื่อกลางทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถสื่อสารกันได้ในหลากหลายวิธีกว่า มีปลานกแก้วแนวปะการังก็ขยายพื้นที่ได้ไวกว่าเดิมแล้ว ชินซือโอถ่ายทอดพลังโพไซดอนลงในตัวของปลานกแก้ว พริบตาเดียวสีของผิวของปลานกแก้วก็ดูสดยิ่งกว่าเดิม ท่าทีก็กระตือรือร้นมากขึ้นปากขยับเอาเศษเล็กเศษน้อยของปะการังกลืนเข้าท้องอย่างรวดเร็ว แนวปะการังกำลังขยายขอบเขตกว้างออกไป แต่ชนิดของปลาแถวนั้นไม่ถือว่าเยอะ กลุ่มปลาเรนโบว์เทราถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แบบนี้ทำให้กลายเป็นว่าสิ้นเปลืองทรัพยากร ชินซือโอคิดคิดดูก่อนจะปล่อยลูกปลาราวสองร้อยตัวเข้าไปในแนวปะการัง และถ่ายทอดพลังโพไซดอนให้ นี่เป็นแค่สิ่งที่เขาทำไปอย่างนั้น ไม่ได้มีเจตนาอะไรเป็นพิเศษแค่ไม่อยากจะปล่อยให้สาหร่ายในแนวปะการังเสียเปล่า พอทำทุกอย่างเสร็จชินซือโอก็ว่ายน้ำเล่นพลางช็อปเว็บถาวอเป่าอยู่ก้นทะเล แต่ก็ยังคงไม่ได้อะไรเขาจึงเปลี่ยนที่เป็นลำน้ำที่ภูเขาหิมะ ตอนที่ผ่านปากอ่าวก็แลเห็นเต่าบึงจุดที่แอบอยู่ก้นบึง เขาหยุดอยู่ข้างๆแล้วนอนหลับในขณะที่ฟื้นฟูพลังโพไซดอน ตอนที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นเวลาเย็นแล้ว มีคนเขย่าเขาตื่นชินซือโอลืมตาเจอกับใบหน้ายิ้มแย้มของฉินเผิง เฮ้ยต้าเผิง ชินซือโอกลิ้งตัวลุกขึ้นมากอดเขา ชินเผิงพูดยิ้มยิ้ม แกนี่ก็กลับมาถูกเวลาฉันนึกว่าแกจะไม่กลับมาแล้ว เหลืออีกสองวันถึงแต่งงานไม่ใช่เหรอ ฉันไม่มีทางพลาดงานแต่งแกหรอกฉันเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแกนะ ชินซือโอชนหมัดกับเขา ได้ยินมาว่าแกทำงานได้ดีนี่ไปเมืองนอกแล้ว ไม่พูดมากแล้วเพื่อนวันนี้ไปกินข้าวเย็นที่บ้านฉัน แล้วเรามานั่งคุยกันเสียหน่อย ที่ฉินเผิงมาก็เพื่อจะเชิญชินซือโอไปกินข้าว พูดจบก็กลับไป ตกเย็นชินซือโอเลือกบุหรี่ดีๆไว้หนึ่งมวนกับไอซ์ไวน์สองขวด อย่างอื่นก็มีพวกกังป่วยปลิงทะเลกุ้งมังกรแห้งแล้วหิ้วไปบ้านของฉินเผิง บ้านของฉินเผิงอยู่ด้านตะวันตกของหมู่บ้านเป็นตึกสองชั้นที่เตรียมไว้เป็นเรือนหอเฉพาะ ตึกนั้นเพิ่งสร้างได้ไม่นานยังคงใหม่อยู่มาก ชินซือโอเข้าประตูบ้านไปก็ทักทายพ่อแม่ของฉินเผิง ผู้เฒ่าทั้งสองยิ้มหน้าบานแล้วเอ่ยขึ้น เสี่ยงโอมาแล้วเหรอนั่งเลยสองคนสนิทกันขนาดนี้ยังเอาของมาด้วยเยอะแยะทำไม ชินซือโอก็ไม่เกรงใจพูดตอบยิ้มยิ้ม เป็นของฝากจากแคนาดาทั้งนั้นครับ ตั้งใจซื้อมาให้ทุกคน เสี่ยวโอช่างพูดจริงๆทำโน่นนี่เป็นไม่เหมือนต้าเผิงยิ้มเป็นอย่างเดียวพูดเป็นเสียที่ไหน แม่ของชินเผิงพูดขึ้น ชินซือโอตอบ คุณป้าครับคุณป้าแค่โดนเปลือกนอกที่ดูไม่เอาไหนของมันหลอกแล้ว ถ้าผมพูดเป็นจริงจะทำไมยังหาแฟนสักคนไม่ได้ละ แล้วดูต้าเผิงสิแฟนจะแต่งเข้าบ้านแล้ว พอพูดถึงเรื่องหาแฟนแม่ของฉินเผิงก็เข้ามาถามอย่างกระดีกระดา นั่นสิเสี่ยวโอเราก็ไม่เด็กแล้ววะนะเป็นไงตั้งใจจะมาหาแฟนที่บ้านเราไหม คือว่า พูดอะไรนะคุณเสี่ยวโอหาแฟนต้องให้คุณกังวลด้วยเหรอ ตอนมหาลัยก็ทำงานบริษัทรัฐวิสาหกิจ ตอนนี้ก็ไปเมืองนอกจะขาดแฟนได้ไง พ่อของฉินเผิงถลึงตาพูด แม่ของฉินเผิงไม่ยอมเท้าสะเอวโต้กลับ ฉันรู้ว่าเสี่ยวโอมีอนาคตแต่พูดเรื่องหาแฟนที่นี่มีอะไรไม่ดีละ ผู้หญิงในเมืองสวยน่ามองแต่ว่าความเป็นเมียเทียบผู้หญิงบ้านเราไม่ได้หรอก ฉินเผิงขยิบตาให้ชินซือโออีกฝ่ายผุดยิ้มขมขื่นจนใจ จะว่าไปชินซือโอก็ไม่เด็กแล้วจริงๆเขาไม่เคยหาแฟนเลยเพราะตอนที่อยู่เมืองไหเต่าเงินเดือนน้อยเกินไปบวกกับหน้าบาง ไม่เคยมีประสบการณ์มีความรักฉะนั้นแม้ว่าผู้หญิงในแผนกจะเยอะแต่เขาก็ยังเป็นชายโสด ผู้หญิงที่บ้านใช่ว่าชินซือโอไม่เห็นในสายตา แต่เพราะไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยไม่ค่อยรู้จักใคร ชินเผิงเรียกชินซือโอมานั่งเขาพินิจดูไอซ์ไวน์และบุหรี่ก่อนจะพูดขึ้น เพื่อนกันจริงๆดูก็รู้ว่าของดี ชินซือโอพูดยิ้มยิ้ม นายลองสูบลองดื่มดูว่าชอบไหม ถ้าชอบเดี๋ยวฉันส่งไปรษณีย์ให้บ่อยๆที่แคนาดามีของพวกนี้เยอะแยะ ชินเผิงถาม งั้นนายจะอยู่แคนาดาอีกนานแค่ไหน ชินซือโอนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น ที่จริงแล้วเพื่อนฉันเป็นคนแคนาดาแล้วฉันย้ายทะเบียนบ้านไปที่โน่นแล้ว ประโยคนั้นทำเอาฉินเผิงตะลึงงัน เขาเบิกตากว้างก่อนจะเปิดปากพูด เฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้นายเป็นคนต่างชาติไปแล้ว คุณพระช่วยนายเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ชินซือโอกระอักกระอ่วนพูดได้แค่ว่าเรื่องมันซับซ้อนเดี๋ยววันหลังค่อยเล่าละเอียด ทั้งสองนั่งลงพูดคุยกันหน้าเครื่องถ้วยชา พ่อแม่ของฉินเผิงทำกับข้าวสองสามอย่างอย่างรวดเร็ว เพราะสนิทสนมกันแล้วแน่นอนว่าไม่ต้องต้อนรับใหญ่โตอะไร พ่อของฉินเผิงเข้าครัวทำไข่ผัดพริกหวาน ผัดดอกกระหล่ำเนื้อต้มดอกโคลงเคลงทอดก็เป็นอันเสร็จ พ่อแม่ของฉินเผิงไม่ได้มาที่โต๊ะในทันที แต่ให้พื้นที่หนุ่มๆพูดคุยกัน ชินซือโอมองเนื้อต้มในซุปสีแดงก็น้ำลายสอ เขาพูดขึ้น ฉันไม่ได้กินเนื้อต้มที่พ่อแกทำมาครึ่งปีแล้ว โหยของกินที่แคนาดาจำเจมีแต่ขนมปังอาหารทะเลไม่มีรสชาติเลย พ่อของฉินเผิงเคยเป็นพ่อครัวเนื้อต้มเป็นเมนู signature ของเขา ตอนนั้นเขาอุตส่าห์ทุ่มไปเรียนมาจากพ่อครัวอาหารเสฉวน น้ำมันสีแดงเพลิงดอกผักกาดก้านขาวเขียวสดรากบัวขาวดุจหิมะเนื้อสไลด์เหลืองอร่ามพอใช้ตะเกียบพลิกดูกลิ่นเผ็ดร้อนของพริกและเผ็ดชาของชวงเจียก็พวยพุ่งขึ้นมา ช่างมีครบทั้งหน้าตารสชาติและกลิ่น กินติดติดกันไปหลายคำชินซือโอถึงวางตะเกียบฉินเผิงชูแก้วเหล้าขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม มาเพื่อนชน ชนยินดีด้วยกับการแต่งงาน ชินซือโอพูด เพียงแต่ฉันต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นายทำได้เยี่ยมมาก ฉันยังไม่รู้เลยว่านายมีแฟนแล้ว ทำไมแต่งงานเลยละ ชินเผิงผุดยิ้มจริงใจแล้วพูดยิ้มยิ้ม เฮ้อเรื่องนี้โทษฉันไม่ได้ฉันก็ไม่คิดว่าจะแต่งงานไวขนาดนี้ ฉันกับลี่ลี่รู้จักกันไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำ วิวาฟ้าแลบ แกบื้อขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชินซือโอถาม พอได้ยินแบบนั้นชินเผิงก็เริ่มทำตัวไม่ถูกเขาเกาหลังหัวก่อนจะพูด จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะแต่งงานกันเร็วขนาดนี้ แต่ประเด็นคืออย่างที่นายรู้ พูดไปเขาก็ส่งสายตาให้ชินซือโอ สายตาที่ผู้ชายล้วนเข้าใจ ชินซือโอตะลึงก่อนจะพูดต่อ พวกแกทำเด็กออกมากันเหรอ ชินเผิงตอบอายอาย อืมใช่นะสิแต่งงานเพราะลูก ชินซือโอพูดไม่ออกในฐานะที่เป็นผู้ชายซิงเขารู้สึกว่าในตอนนี้ที่เขาทำได้ก็คือชนแก้ว แล้วค่อยๆไปปาดน้ำตาด้วยมือขวา เออใช่แฟนนายละฉันควรจะทำความรู้จักสักหน่อยนี่ ดื่มไปได้ครึ่งหนึ่งชินซือโอถึงนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ชินเผิงพูด อยู่ที่บ้านแม่ตามธรรมเนียมก่อนวันแต่งเก้าวันห้ามเข้าบ้านสามี พอดีพรุ่งนี้เราจะเข้าไปจองขบวนรถในเขต นายมากับเราด้วยสิฉันจะได้แนะนำให้รู้จัก พูดไปเขากระพริบตาปริบๆก่อนจะพูดขึ้น ครั้งนี้เมียฉันพาเพื่อนมาไม่น้อย เดี๋ยวแนะนำให้คนหนึ่ง